ชาวไทยใหญ่ลันไม่จำเป็นต้องถึงมือพี่น้องชาวไทยหรอกครับแค่พยักหน้าให้เจ้ายอดศึกก็จบแล้วแค่สนับสนุนอาวุธให้เขาก็พอแล้วนะครับผม
มันไม่ต้องไปรบเองหรอกโอ้โหพยักหน้าให้เจ้ายอดศึกไปก็ได้นะครับไทยใหญ่ก็ต้องการจะฉะว้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีอาวุธยุทธภัณฑ์
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุคูสุคนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบหก และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่พันธมิตรไทยอย่างไทยใหญ่นะครับพร้อมจัดการว้าแทนไทยขอแค่สนองอาวุธให้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับอีกแค่หกวันก็รู้แล้วนะครับพี่ๆว่าจะรบหรือไม่รบแต่ถึงจะรบไทยเองก็ไม่ได้กังวลใจอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ประมาทเหมือนอย่างที่ชาวไทยคนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าอย่าประมาทศัตรูวางแผนให้รอบคอบก่อนโจมตีอย่าใช้อารมณ์นำเหตุผลจะเสียก้นศึกใช้จังหวะเวลาที่เหมาะสมจะเพิ่มความได้เปรียบไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่จะทำอย่างไรให้ชนะแบบมีความเสียหายน้อยที่สุดกำลังศัตรูน้อยกว่าอาวุธด้อยกว่าแต่เคารพแบบกองโจรคิดถึงบทเรียนอเมริกาแพ้สงครามเวียดนามนะครับอีกคนก็คอมเมนต์บอกว่าการรบครั้งนี้ประมาทไม่ได้เลยต่อให้เราได้เปรียบมากก็ตามรู้เขารู้เรารบสิบครั้งชนะสิบครั้งนะครับไทยใหญ่จะรู้การรบดีเพราะเป็นกลุ่มชำนาญรู้ว่าแดงดีปรึกษาข้อได้ข้อเสียถ้าพลาดว่าแดงบุกเข้ามาถึงกรุงเทพแน่และมันจะกระจายเป็นกลุ่มวงกว้างมันจะยากป้องกันเอานะครับและผลเสียก็จะมหาศาลที่แน่ๆประชาชนล่มตายเป็นใบไม่ร่วงศึกครั้งนี้ประมาทไม่ได้เลยมันคงเตรียมการมาดีแล้วและเรียนรู้เราดีแล้วนะครับผมถือว่าเป็นมุมมองที่ดีเพราะความเป็นห่วงเป็นใยของชาวไทยที่มีต่อบ้านเมืองและประชาชนชาวไทยเขาถึงรวมใจกันชี้แนะทางที่ดีนะครับและแอดเองก็เห็นด้วยอย่างยิ่งที่บอกว่าอย่าประมาทอาวุธเราเหนือกว่าอยู่แล้วพลทหารเราก็เหนือกว่าอยู่แล้วถ้าเรามีแบบแผนใช้เหตุผลในการรบความชัยชนะก็อยู่ไม่ไกลความเสียหายก็จะน้อยมากและมีอีกข้อความหนึ่งที่แอดมองว่าน่าสนใจคือพี่ชาวไทยท่านหนึ่งบอกว่าไทยใหญ่จะรู้การรบดีเพราะเป็นคนในพื้นที่และเคยรบกับว้ามาแล้วเมื่อปีสี่แปดดังนั้นไทยควรปรึกษาข้อได้ข้อเสียกับทางเจ้ายอดศึกก็ถือว่าเป็นการแนะนำที่ดีเลยนะครับต่อกับประเด็นที่ชาวไทยหลายคนสงสัยว่าจะรบหรือไม่แต่ถ้ารบขึ้นมากองทัพบกจะรับมืออย่างไรพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ไลฟ์สดผ่าน YouTube ส่วนตัวว่าดังนี้ครับเราไปชมกันเลยนะครับผม
ถ้ารบกันจริงๆนี่สบายนะครับไทยนี่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น กองทัพที่นำในอาเซียนนะ นะครับแม้แต่พม่าลาวกัมพูชาอย่างนี้ ศักยภาพ เขมรอย่างเงี้ยศักยภาพเราเหนือเราเหนือเขานะครับกำลังพลกำลังอาวุธกำลังรบนะครับที่จะพอๆกันก็มีมาเลเซียซึ่งเขาไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเราเลยนะครับ ถ้ารบกันจริงๆเขาสู้เราไม่ได้แล้วครับมันจะเหมือนกับเทียบกันไม่ได้เลยเทียบกันไม่ได้เลยนะว้าไม่ได้มีเครื่องบินรบ ไม่ได้มีจรวดนำวิถีกำลังพลก็น้อยกว่าเขาสู้เราไม่ได้แล้วครับนี่เราไม่ได้จะรบกับพม่านะรบกับว้าซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยครับ ใช่เดี๋ยวเขาจะหาว่าไปรังแกผู้ใหญ่รังแกเด็กนะฮะแต่ว่าถ้าเจรจาให้ออกไปแล้วไม่ออกมันก็ต้องมีมาตรการที่จะทำให้เด็ดขาดรอดูปะกันก่อนนะฮะยัง เหลือไม่กี่วันสนับสนุนนี่มันก็เรื่องธรรมดาครับสนับสนุนจากจีนเนี่ยจีนเขาต้องเลี้ยงเป็นแนวกันชนเขาก็ส่งอาวุธให้บ้างคือประเทศพม่าในบริเวณแนวชายแดนเนี่ยจะมีชนกลุ่มน้อยเยอะมากซึ่งเขาเคยตกลงกับพม่าว่าเรามาร่วมมือกันต่อต้านอังกฤษนะถ้าเกิดว่าเราชนะอังกฤษแล้วที่เข้ามายึดครองเนี่ยเราจะแบ่งกันเป็นรัฐประเทศว้าประเทศไทยใหญ่ประเทศกะเหรี่ยงประเทศอะไรแยกกันเป็นห้าหกสิบประเทศและรวมกันเป็นสาธารณรัฐเมียนมาแต่ปรากฏพม่าไม่ยอมนะครับพม่าไม่ยอมแบ่งไปตามสัญญามันก็เลยรบกันมานะครับเป็นข้อพิพาทภายในของประเทศเขานะครับแต่ว่านี่พม่าก็ไม่รบกับว้าเพราะมันไกลฮะพม่าก็ไปทำสัญญากับว้าบอกว่าผมให้คุณปกครองเป็นอิสระแต่ยังไม่ถึงกับแยกเป็นประเทศนะครับเป็นเขตปกครองพิเศษที่สองนะครับ ให้ว้าปกครองตัวเองนะครับเอาไว้รบกับไทยใหญ่กับชนกลุ่มน้อยอื่นๆนะครับพม่าฉลาดนะฮะว้าก็เลยต้องคบทั้งพม่าคบทั้งจีนด้วยแต่ว่ากับไทยนี่มันเหมือนพริกกับเกลือเพราะว่าก็รบกันมานมนานนะครับแย่งชิงอำนาจนะครับในรัฐฉานอันนี้คร่าวๆกับชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเราไม่ได้ไปกลัวแล้วครับหมานะฮะโอ้ยรบกับว้ามันก็ต้องไล่ไปก่อนนะเฮ้ยเขตประเทศผมนะคุณต้องออกไปนะตอนนี้มันยังเถียงกันไงว้าเขาบอกของเขาเขตพื้นที่เขา เจ้ายอดศึกนี่นับถือในหลวงรัชกาลที่เก้ามากนะครับแล้วก็มานับถือในหลวงรัชกาลที่สิบนี่นะครับคือความรู้สึกของเจ้ายอดศึกเนี่ยท่านเข้าใจว่าท่านเป็นคนไทยถึงเรียกไทยใหญ่อะฮะตอนผมยังรับราชการอยู่นะทางพม่าก็อยากจะให้ผมเนี่ยจัดการกับไทยใหญ่นะผมก็ว่าเอ๊ะเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ไทยนะ พลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ยผมว่าเขาดีกับไทยนะครับเขาดีกับไทยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ผลิตยาเสพติดด้วยแถมช่วยปราบยาเสพติดด้วยนะครับผมก็ ชื่นชมนะครับก็ชื่นชมนะครับแต่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางพม่าเลยนะฮะ ถ้าเจจาว้าไม่ยอมถอนจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องยิงกันด้วยกระสุนปืนคอปืนใหญ่ครับแล้วก็ปะทะกันบ้างเปาะๆแปะๆไม่รุนแรงมากถึงกับเป็นสงครามนะครับแล้วทางว้าก็จะถอนไป ท่านท่านไม่ต้องไปห่วงแล้วครับเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองทหารเราเข้มแข็งไม่ไม่มีพลาดหรอกครับเพียงแต่ว่าไม่ทันใจจิ๊กโก๋วัยรุ่นหน่อยว่าทำไมไม่ลบว่าให้มันมาดูถูกอยู่ได้อะไรได้มันไม่ต้องไปลบเองหรอกโอ้โหพยักหน้าให้เจ้ายอดศึกไปก็ได้นะครับไทยใหญ่ก็ต้องการจะฉะว้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีอาวุธยุทธภัณฑ์นะครับของดีๆไม่ค่อยมีใช้กับเขาไทยใหญ่นะครับมาเนี่ยเอามาพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับเรื่องความมั่นคงนะฮะแต่ผมรู้ว่าเขาจะทำอะไรอย่างไรนะฮะ
ท่านเรวัตบอกว่าถ้าเกิดมีการรบกันจริงไทยไม่ซีเรียสอะไรมากกองทัพบกไทยถือเป็นกองทัพชั้นนำในอาเซียนศักยภาพของเราเหนือพม่าเหนือลาวและเขมรไม่ว่าจะเป็นกำลังพลกำลังอาวุธที่จะพอๆกันก็มีมาเลเซียแต่เรากับเขาก็ไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกันถ้าไทยรบกับว้าจริงว้าสู้เราไม่ได้หรอกครับไม่รู้จะเอาด้านไหนมาเปรียบเทียบกันนะครับว้าไม่ได้มีเครื่องบินรบไม่มีจรวดนำวิธีกำลังพลก็ สามหมื่น กว่านี่เราไม่ได้จะรบกับพม่านะเราจะรบกับว้าซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในพม่าถ้ารบกันไปก็จะมีประเทศอื่นมองว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กแต่ว่าถ้าเจรจาให้ออกไปแล้วแต่ยังไม่ออกก็ต้องมีมาตรการเด็ดขาดกับว้าขอให้ประชาชนชาวไทยรอดูกันก่อนเพราะเหลือไม่กี่วันเองท่านเรวัตยังกล่าวอีกว่าที่จีนสนับสนุนว้ามันก็เป็นเรื่องปกติก็มีส่งอาวุธให้บ้างเพื่อเอาว้าทำเป็นแนวกั้นชนนะครับเมื่อก่อนหลังสงครามโลกครั้งที่สองปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่กะเหรี่ยงไต้เคินและชนกลุ่มน้อยอื่นๆเนี่ยทำข้อตกลงกับทางพม่าว่าเรามาร่วมมือกันดีกว่าต่อต้านอังกฤษถ้าเกิดเราชัยชนะพม่าต้องให้อิสระแก่พวกเราให้สามารถปกครองตัวเองจะต้องมีประเทศกะเหรี่ยงประเทศว้าประเทศไทยใหญ่ราวๆ ห้าสิบหกสิบ ประเทศนะครับพี่ๆแล้วค่อยมาร่วมกันเข้าเป็นสาธารณรัฐเมียนมาอีกที่หนึ่งแต่หลังจากได้รับชัยชนะพม่าไม่ทำตามสัญญาจนเป็นที่มาของคำว่าสัญญาหลอกลวงตั้งแต่นั้นมาก็เกิดการต่อสู้กันเพื่ออิสรภาพจนถึงทุกวันนี้นะครับท่านเรวัตยังเล่าต่ออีกว่าพม่าไม่ได้รบกับว้าเพราะว้านั้นอยู่ไกลนะครับอนุญาตให้ว้าสามารถปกครองตัวเองได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าแยกประเทศเอาว้าไว้รบกับไทยใหญ่และชนกลุ่มน้อยอื่นๆพม่าฉลาดมากนะครับว้าก็เลยจำเป็นต้องคบทางพม่าและจีนแต่กับไทยกลับเหมือนพริกกับเกลือนะครับเพราะว่านั้นดันไปผลิตยาเสพติดเพื่อเข้ามาขายในประเทศไทยตรงกันข้ามกับไทยใหญ่เขาไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายเหล่านี้ไทยก็เลยเลือกไทยใหญ่หรือเจ้ายอดศึกมาเป็นพันธมิตรไทยใหญ่กับว้ารบกันมาเนิ่นนานนะครับเพื่อแย่งชิงอำนาจในรัฐฉานท่านเรวัตยังอธิบายด้วยว่าเจ้ายอดศึกนับถือในหลวงรอเก้า มากๆเลยนะครับแล้วก็มานับถือในหลวงรอซิบคือความรู้สึกของท่านคือท่านเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยู่คนละประเทศกับพวกเรานะครับสมัยที่ท่านเรวัตยังรับราชการอยู่ทางพม่าก็อยากให้ท่านเรวัตนะครับจัดการกับไทยใหญ่แต่ท่านก็มองว่าเอ๊ะไทยใหญ่ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนี่จะจัดการเขาทำไมพลเอกเจ้ายอดศึกเขาก็ดีกับไทยจะตายนะครับเขาไม่ได้ผลิตยาเสพติดแถมยังช่วยประเทศไทยปราบปรามยาเสพติดด้วยนะครับธุระอะไรนะครับจะไปจัดการพวกเขานะครับผมต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับเรามาดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรชาวไทยท่านแรกให้มุมมองว่าแค่ตชดกับทหารพรานก็กินขาดแล้วนะครับตชดร่วมกับทหารพรานสายโหดและยิ่งถ้ามีจู่โจมหมวกแดงรวมด้วยว้ายับเยินไม่มีชิ้นดีแน่นะครับรักไทยใหญ่รักกะเหรี่ยงจัดเลยนะครับชาวไทยท่านที่สองให้มุมมองว่าไทยต้องช่วยไทยใหญ่บริจาคอาวุธเก่าให้นะครับเพื่อป้องกันประเทศตัวเองและเป็นกันชนด้วยนะครับชาวไทยท่านที่สามให้มุมมองว่าฟังแล้วประชาชนก็สบายใจขึ้นจริงๆแล้วน่าจะเพิ่มเงินเดือนเงินตอบแทนให้ทหารตัวเล็กๆที่ต้องออกไปเสี่ยงชีวิตในสนามรบด้วยเพราะทหารพวกนี้เขาถึงกับเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยนะครับชาวไทยท่านที่สี่ให้มุมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ซ้อมรบได้เคาะสนิมยืดเส้นยืดสายเปลี่ยนจุดซ้อมรบจากลพบุรีไปที่อื่นบ้างเขมรจะได้ดูหนังตัวอย่างว่าถ้ายังคิดมาแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับเราก็อาจจะเจอแบบเดียวกันนะครับชาวไทยท่านที่ห้าให้มุมมองว่าผมเชื่อมั่นในทหารของชาติไทยเสมอแต่ข้องใจว่าคนที่มีอำนาจโดยตรงปล่อยให้ว้าเข้ามาครอบครองอยู่ได้ยังไงตั้งสิบกว่าปีมันต้องลงมือทำอะไรไปนานแล้วนะครับชาวไทยท่านที่หกให้มุมมองว่าผมสมัครเป็นทหารปีสี่สามผลัดที่หนึ่งเป็นหนึ่งปีหน่วยทหารราบนะครับหนึ่งปีที่เป็นนะครับฝึกทั้งปีไล่ตั้งแต่ฝึกทหารใหม่ขึ้นกองร้อยก็ฝึกผักกองร้อยสักพักได้ฝึกผักกองพันระหว่างรอฝึกผักใหญ่ๆก็ยังมีการฝึกเล็กๆน้อยๆอีกมันมากสำหรับผมหนึ่งปีเป็นทหารระยะเวลานี้กำลังพอดีสองปีมันนานไปนะครับหกเดือนก็เร็วไปยกเลิกเกณฑ์ทหารลดเวลาการประจำการเพิ่มสวัสดิการผมว่าคนเต็มแน่นอนนะครับชาวไทยท่านที่เจ็ดให้มุมมองว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีงบประมาณอีกหน่อยนะครับช่วยเหลือสนับสนุนทางทหารให้อาวุธปืนและอาวุธหนักแก่เจ้ายอดศึกเราก็จะได้พันธมิตรที่ดีเยี่ยมในอนาคตนะครับชาวไทยท่านที่แปดให้มุมมองว่าเราต้องเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ไทยใหญ่จะได้มีอาวุธที่ทันสมัยเพื่อปกป้องตัวเองและปราบปรามขบวนการค้ายาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับชาวไทยท่านที่เก้าให้มุมมองว่าเจ้ายอดศึกท่านสำเร็จการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการเมืองการปกครองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีพูดภาษาไทยได้ชัดเจนเคยให้สัมภาษณ์สื่อไทยนับไม่ถ้วนวันพ่อวันแม่นะครับจัดงานรำลึกเหมือนไทยเราเลยนะครับผมชาวไทยท่านสุดท้ายให้มุมมองว่าท่านเรวัตครับประเทศไทยต้องเพิ่มศักยภาพเครื่องบินรบอาวุธให้พร้อมมากขึ้นในระดับเอเชียเพื่อปกป้องประเทศเรือดำน้ำเครื่องบินกำลังพลเราต้องยกระดับปกป้องประเทศให้สูงกว่านี้นะครับผมนั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทย ต่อกับประเด็นความขัดแย้งนะครับ ระหว่างไทยและว้าแดงนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกัน เพราะว่าจากวันนี้ไปก็เหลือแค่ หก วันเองนะครับ เราก็จะรู้ว่าถึงวันนั้นหรือว่าวัน deadline ว้าแดงจะถอนทัพหรือไม่ และถ้าไม่ถอนทัพนะครับ ทางการไทยจะทำอย่างไรต่อไปจะดำเนินการอย่างไรจะกดดันอย่างไรเราก็ติดตามรอชมกันนะครับผม เรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้พี่ๆทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่าง ก็สามารถจะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน อี พี นี้ถ้าผิดพลาดประการไหน ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขอให้พ่อแม่พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ